สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ
แชมป์สี่สมัยครับนะครับเปียโน
สบายสบายกับนายต้น tv วันนี้ ซี่โครงหมูครับ เราจะทำซี่โครงหมู
งงไหมมีสามีตอนที่เขาส่งมา มีงงไหมมีช็อตไหม
ซอสหมักพริกไทยดำนะครับ
อะไรนะงงนะ
หมักพริกไทยดำ
งงเลยนะฮะถึงกับ
แล้วก็
วิงเวียนเอาล่ะ
ย่างนะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่กรรมการทั้งสามท่านต้องทำหน้าที่ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญ
ซี่โครงหมูย่างซอสพริกไทยดำอย่างนี้ว่า ผมเตรียมไว้แล้วในเรื่องของสามเกลอฮะ
ครับ
อยู่ในนี้ครับจะเป็น รากผักชี นะ
มีหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ตำแหน่งแชมป์ในวันนี้ไปคือคนที่ได้คะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน
แล้วก็ ไทย นะครับ แล้วก็กระเทียม ไว้สำหรับหมัก
คนละสองคะแนนเป็นต้นไป
ทีนี้ เราก็จะมาเริ่ม ทำส่วนของการหมักก่อนนะครับ เราพักนี้ไว้เราล้างทำความสะอาดเสร็จเราพักไว้นะครับให้หมาด แล้วเราก็จะเริ่มผสมอันนี้เป็นกระมังผสมนะครับเนาะเราจะผสม เราก็จะเอาสามเกลอนะครับชุดสามเกลอของเราเนี่ย ลงมานะครับ ก็จะมีพริกไทยดำกระเทียมรากผักชีนะครับสามเกลอนะฮะ ลงในกระมังผสม ที่จะทำการหมักนะ เรียบร้อยแล้วเราก็ตามด้วย อ่า อันนี้ น้ำมันงาที่เพิ่มความหอมให้รสชาติให้ให้ให้กลิ่นหอมในการหมัก แล้วก็ให้มัน ติด กับซี่โครงเรานะครับ ให้น้ำมันงา สักสามช้อน อ่าน้ำมันงาสักสามช้อน ครับ ผงปรุงรสหมูสองช้อนสองช้อน นะครับสองช้อน แล้วก็ เราก็จะมีซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ โดยประมาณนะ สองช้อนโต๊ะโดยประมาณ อ่ะสักหน่อย อันนี้ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมสักสองช้อน ช้อนเต็มๆเลยนะ อ่า ร้อย ตอนหมัก เราก็อยากให้มีกลิ่นหอมเนาะ ก็จะใส่ ออริกาโน่ ใส่ ออริกาโน่สักหน่อยนึงเพื่อที่จะได้กลิ่นหอม ก็ใส่ลงไปด้วย เราอยากได้กลิ่นหอมของออริกาโน่ ครับ แล้วทีนี้ เราก็เติมน้ำ หน่อยนึงครับ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมมันละลายนะฮะ แล้วคนคนส่วนผสมให้มันละลาย เข้ากัน นะครับ เพื่อที่จะทำการทาหมักในเจ้าหมูเรานะครับเนาะ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะฮะ แล้วเราก็เพิ่มความหอมไปที่ พริกไทยดำ พริกไทยดำนะ เพิ่มความหอมที่พริกไทยดำอีกอันนี้เป็นเกล็ดพริกไทยมันก็จะให้หอมอีกแบบหนึ่ง เนาะ อ่าเราก็บดพริกไทยเพิ่ม มันหอมเนาะ เอาละเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการหมักที่เนื้อหมู นะครับ เราจะหมักที่ซี่โครงนะฮะ แล้วก็ ตักลงมาราดที่ซี่โครงเราเลยครับ ราดที่ซี่โครงเลยนะ อ่าแล้วก็จะราดที่ซี่โครงเรา นะครับ แล้วก็ใช้มือนวด นะครับใช้มือนวด นวดที่ซี่โครง ทาให้ชุ่มให้ทั่วนะครับทาให้ชุ่มให้ทั่วแล้วก็นวดที่ซี่โครง นวดไปที่เนื้อหมูแล้วก็ทาให้ทั่วนะครับทาให้ทั่วเราจะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เอาทาให้ทั่วก่อน ทาทาไว้ครับให้มันทั่ว อ่าด้านนี้เริ่มทั่วแล้ว นะครับ ด้านนี้เริ่มทั่วแล้วเราก็กลับด้าน กลับด้านนะ จะทาอีกด้านหนึ่ง ทาอีกด้านนึงครับ อ่ะทาอีกด้านหนึ่ง นะครับจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ ยังไงก็ขออภัยด้วยพอดีบางทีเราตัดเสียงรบกวนได้ไม่หมด เนาะอ่ะ เดี๋ยวเราทาให้ชุ่มนะฮะทาให้ชุ่ม นี่ทาให้ชุ่ม ครับ อ่าถ้าทาเสร็จแล้ว ชุ่มหมดแล้วนะ เราก็จะทำการหมักไว้ นะครับ หมักไว้อย่างนี้ อ่า หมักไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้น เราค่อยเอามา ทำในขั้นตอนต่อไปครับ โอ้ไฟเราเริ่มติดแล้วครับวันนี้เราจะใช้เตาถ่านนะครับ หลังจากที่เราหมักไว้ ได้ เวลาที่ กำหนดไว้ฮะประมาณ ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงเนาะครึ่งชั่วโมงกำลังดีนะยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง นี้ไฟเราเริ่ม ติดแล้วเราก็ทำการตั้ง หม้อน้ำไว้สำหรับต้มนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเตาอบ เราจะใช้วิธีการต้มนะครับ ซี่โครงหมูเรา ส่วนเวลาในการต้ม เราจะใช้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่ดีขึ้นและกลิ่นที่หอม ครับเราก็จะมีการเพิ่มเติม อ่าส่วนที่เราเพิ่มไปในการต้มก็จะมี ใบกระวานสัก ประมาณสิบใบฮะ ใส่ใบกระวานไปหน่อย นี่เป็นใบกระวานนะใบกระวานประมาณสิบใบ แล้วก็มันมีเพิ่ม ส่วนของ อบเชย อบเชยสักหน่อยนึง ฮะ เชยสักนิดนึงประมาณสัก หนึ่งถึงสองช้อน หนึ่งช้อนก็ได้ฮะเพื่อได้ความหอม ก็เพิ่ม ความหะความเขาเรียกความหวานจากน้ำต้มกระดูก นะฮะ เราก็จะใส่เป็น อ่า นี้น้ำตาลกรวด นะฮะ จะใส่น้ำตาลกรวดไปด้วยเพื่อความหวาน น้ำต้มกระดูกฮะสัก ก้อนเล็กๆสามก้อน ใส่เกลือป่นเล็กน้อย สักประมาณ หนึ่งช้อน แล้วเราก็จะเอาซี่โครงเราลงต้มฮะ เราจะต้มประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะฮะซี่โครงเราก็ทำการลง ใส่ได้หมดไหม ถ้าหม้อเราไม่ใหญ่พอ ก็ เราจะแบ่งฮะแต่ตอนนี้เราลองดู เราห่อซี่โครงแล้วก็ ลองลงดูครับว่าเราได้ไหม เนาะลองลงก่อน อ่าลงไปในหม้อก่อน เราจะต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงกับซี่โครง ส่วนน้ำที่เราหมักเนี่ย เราเก็บไว้ทาครับเวลาที่เราย่างเนาะ เราจะใช้ทา เพิ่มความหอม เวลาย่างอีกทีนึง ครับ นี้ เราก็ เอาใส่ไปแล้ว นะครับแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาไว้ ฝาไว้เรียบร้อย เรียบร้อย นี้เราก็รอ หนึ่งชั่วโมงครับ เริ่มเดือดแล้วครับ เราเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะต้ม ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว เราไปดู เริ่มเดือดแล้วครับ เนาะ เริ่มเดือดแล้ว รออีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ จากนี้ แล้วเราก็จะมาทำการย่างกัน ครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการต้ม ประมาณนี้ครับ อีกสักพักหนึ่ง เดือด เรียบร้อยแล้วตอนนี้เริ่มเดือด นะครับ ก็จะมาดู ว่าเดือดมาก แค่ไหน อ่า ว่ากำลังเดือด เดือดดีแล้วครับทีนี้ เราจะใช้เวลาในการ ต้ม ประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าเดือดขนาดนี้นี่ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอม นะฮะ เราใช้เตาถ่านนะวันนี้ กลิ่นหอม หอมมาเตะจมูกแล้วตอนนี้ นะฮะ โอ้ รอครับ ถึงเวลาหนึ่งชั่วโมงเรามา ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ แล้วเราก็ปล่อยให้ไฟโทรมไป ตามเวลาของมันนะครับ ทีนี้ เราจะยกซี่โครงหมูขึ้นมาพักนะฮะ ยกซี่โครงหมูเราเนี่ยที่เราได้ทำการต้มไว้นี่เนาะ ขึ้นมาพัก ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ขึ้นมาพักไว้ ให้เย็น แล้วก็จะไปทำการย่างนะที่ต้มได้จะเป็นลักษณะนี้ อ่ะเดี๋ยวผมไปพักไว้ก่อนนะครับ พอเราเอาซี่โครงขึ้นมาพัก นะครับตอนนี้ก็พักแล้ว พักซี่โครงไว้ก่อน ให้เย็นก่อนฮะ แล้วก็เราจะทำการก่อไฟ ครับเราจะก่อไฟเตาถ่านอีกรอบนึงนู่นทางด้านนอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อไฟเสร็จเรามาย่างกันครับแล้วครับมาแล้วมาแล้วตอนนี้ เตาของเราความร้อนกำลังพอดีครับ
คือเราร้องเพลงแล้ว
นี่เราจะลงมือย่างกันแล้ว
ทุกอย่างที่ เราเครียดอะไรมาเราร้องเพลงปุ๊บเราก็
นะฮะ ความร้อนกำลังโอเคเลย
หายเครียดเลยค่ะก็เลย
จะเริ่มย่างกันแล้วครับ
ชอบร้องเพลง
โครงเรา
ใช่ค่ะ
พักไว้
ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่
นะพักไว้จนเย็นแล้ว
คือการร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นล้าน
ตอนนี้ซี่โครงเราที่เราพักไว้จนเย็นแล้วอะ
ทั้งเอาชีวิตของคุณ
เราก็ทาด้วยซอส
คนเป็นล้าน
ที่เราหมักนะครับ
ให้มีแรงใจ
แล้วก็ทำเริ่มทำการย่าง
พร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ต่อ
ใช้ไฟอ่อนๆเราย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับตรงนี้
หนึ่งบทเพลง ทำหน้า
เราจะย่างด้วยไฟอ่อนๆเพื่อที่จะให้ ซี่โครงเราเหลืองนะครับของเราสุกแล้วโดยการต้มฮะตอนนี้เราจะ ย่างไฟอ่อนให้เหลืองให้สวยเนาะ เอาแค่ เหลืองพอดี นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มลงมือย่าง ระหว่าง ระหว่างที่เราย่าง เราก็จะมีน้ำซอสที่เราหมักนะครับ ที่เราหมักไว้เนาะ เราจะทำการ ทาไปเรื่อยๆนะครับใช้แปรงทาไปเรื่อยๆ เวลาเรากลับขึ้นมาแล้วเราก็ทานะครับเนาะ นี้ อ่าก็ยก แล้วก็กลับด้าน ด้าน ย่างไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะทาเพิ่มนะฮะในส่วนที่เราต้องการ เพิ่มน้ำซอสเข้าไป เพิ่มความหอม ย่างใจเย็น ย่างไปใจเย็นครับ อ่ะเดี๋ยวที่เราจะทำการย่างกันไปเรื่อยๆ กลับข้างไปแล้วเราก็ทาไปเรื่อยๆครับ เราจะทำการย่างไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนๆต้องการความเหลือง เช็คดูไฟ อุณหภูมิกำลังโอเคอยู่ครับ อ่ากำลังดีเลย อ่า เราจะทำการย่างไปเรื่อยๆ เน้นให้เหลือง เน้นให้เหลืองเลยครับ
พร้อมๆกันเพลงนั้นคือเพลง
อย่าปล่อยมือ
แล้วก็ย่างให้สีเริ่มเหลือง เป็นที่น่าพอใจแล้วเราก็จะพอนะครับไฟที่ลุกนี่เราต้องดับนะ เพราะงั้นมันจะทำให้ ซี่โครงเราไหม้นะครับ นั้นเราต้องพากไฟออก นะ อ่า ส่วนตอนนี้ ของเราเหลืองเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มเหลืองแล้วก็มาดูกันใกล้ๆนี่ ตรงนี้ พอเหลืองเป็นสีทองแล้ว เป็นที่น่าพอใจแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นนะครับเหลืองเหมือนกันทั้งสองด้านก่อน เนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยว เราจะ เอาขึ้นจากเตากัน ซี่โครงหมูย่างพริกไทยดำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆที่สนใจอยากไปทำทานกันที่บ้านนะครับเนาะ ตามสูตรที่ผมบอกนี้ กินกับน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยฮะกินแบบไม่มีน้ำจิ้มก็อร่อยครับสำหรับซี่โครงหมู ครับย่างพริกไทยดำนะครับกับ สบายๆกับนายต้นฮะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชิมกัน อร่อยแน่นอนครับ เริ่ม ครับตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการชิมนี้จะให้น้องๆเขาลองชิมดูเพราะว่าคราวที่แล้วผมชิมไปแล้วครับอันนี้น้องจะลองชิมดูว่า
นี่เราจะให้ดูซี่โครงหมู
ซี่โครงย่างพริกไทยดำเราเป็นอย่างไรบ้างครับสูตรนี้
อันนี้ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ไม่ต้องทำน้ำจิ้มก็อร่อยฮะแต่วันนี้เราทำน้ำจิ้มแจ่ว สูตรน้ำจิ้มแจ่ววันหลังเราจะทำให้ดูนะครับ
ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ทั้งสองฝั่งเลย
เหลืองกรอบดี เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือก่อนนะคะ จะลองดูว่ามันสามารถฉีกได้เลยไหมนะคะ เดี๋ยวฉีกให้ดูนะคะ โอ้ คือเนื้อหมูอะค่ะ ตอนเนี้ย คืออยากให้ซูมเข้ามาใกล้ให้ดูเลยค่ะว่าเนี่ยคือเนื้อหมูอ่ะ คือมันเปื่อยจนเราสามารถแบบใช้มือฉีกออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วคือกลิ่นหอมยั่วจมูกมากตอนนี้น่ากินสุดเลย ขออนุญาตชิมก่อน ตรงส่วนนี้ ตรงส่วนนี้จะมีมันติดหน่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อ เป็นหัวกระดูกนิดนึงนะคะ ขออนุญาตชิมก่อนเลยนะคะ แบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก่อนเนาะ เราจะได้รู้ว่าหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ย ไม่ใส่น้ำจิ้มกับใส่น้ำจิ้มมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวขออนุญาตชิมค่ะ อืม โดยปกติแล้วอะถ้าไม่ใส่น้ำจิ้มอยู่แล้วอะ มันก็จะมีรสชาติของความหอมนะคะ มีความเค็มนิดหน่อย คือตอนนี้คือกลิ่นที่ได้กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นพริกไทยเตะจมูกออกมาเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้ม อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มจากพี่สะใภ้เราเองนะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วปกติเนี่ยแหละค่ะ พริกป่นน้ำปลาแล้วก็ มีผักหอมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ
อะไรกันเป็นไร
อืม
โก้คาร์
โอเคมากเลยค่ะ พอกินกับน้ำจิ้มขึ้นมานะคะ มันก็จะทำให้แบบเพิ่มรสเผ็ดรสเปรี้ยวขึ้นมาอีกก็จะทำให้ซี่โครงหมูอบ ได้รสดีมากขึ้นค่ะ ใครสนใจสูตรนี้ก็ทำตามกันได้เลยนะคะ สามารถทำเป็นงานปาร์ตี้ของเล่นนะคะ ชวนเพื่อนกินคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ